สวัสดีค่ะโฟกัสค่ะ แล้วก็พี่ฟิล์มนะคะวันนี้นะคะโฟกัสนะคะจะมาเล่น
ใช่ครับผม
Free Fire ค่ะทุกคนเย้
เย้
วันนี้นะคะโฟกัสนะคะจะมาสุ่มค่ะพี่ฟิล์ม
สุ่มอะไรครับน้องโฟกัสบอกเข้าไป
วันนี้นะคะโฟกัสนะคะจะมาสุ่ม AK มังกรฟ้า
โอ้โห
โอ้เสียงหาย
เฮ้ยอันนี้เท่อะ
ใช่ค่ะนี่
อันนี้มันอัพขั้นได้หรือเปล่าอะ
ใช่ถึงเลเวล7เลย
อ๋อถ้าเกิดเลเวล7นี้จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วเลเวล7นะคะก็จะมีท่าด้วย
ถ้าอะไรอะ
ท่า นี่
โหโห
ท้องฟ้าเกือบจะมืดหมดเลย
แล้วก็มีสายฟ้าตรงมือใช่ไหม
ใช
โอ้เท่เท่เท่
่ ค่ะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์การยิงด้วยนะคะ
เฮ้ย <laughs> อันนี้เท่อันนี้เท่
อันนี้เท่มากเลย ตอนนี้นะคะโฟกัสนะคะมีเพชรอยู่
อืม
9,000 นะคะ
โอ้เติมมาอีกแล้ว
ใช่ค่ะแล้วนะคะก็จะเป็นตู้ 9 เพชรใช่ไหมคะพี่ฟิล์ม
ยับ
จะเริ่มจาก 9 เพชร 29 เพชร
29
49 เพชร 99 เพชร 199 เพชร เอาไปว่าถึง 499 เพชรนะคะพี่ฟิล์ม
ครับผมตามที่เห็นเลย
มา วันนี้ต้องออกแล้วแหละ ออกแบบครั้งเดียวออกเลยได้ไหมนี่ค่ะก็จะมีกระเป๋าด้วยเฮ้ย
ใช่ อืม
กระเป๋าเท่นะ
มีไหนดูเลเวล1ดิเป็นไง
เลเวล1ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเฮ้ยเวล2ก็เป็นประมาณนี้
แล้วก็เวล 2 ก็
เวล3ก็เป็นแบบนี้นะคะ
อืม
แล้วก็จะเป็นกล่องเขาเรียกว่าอะไรอะโทเค็นเอาไปแบบ up ไปนะคะ up
อัพ skin มังกร
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าหินเลื่อนขั้นใช่ไหมหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคลิปที่แล้วนะคะโฟกัสนะคะ
โอเคโอเค
ได้สุ่มนี่นะคะ ซองยาวไปนะคะ วันนี้นะคะโฟกัสก็จะมาสุ่ม
โอเค
AK มังกรฟ้าค่ะทุกคน
โอเค
มาวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาดูกันว่าโฟกัสนะคะ จะเหมาหมดตู้หรือเปล่านะคะโหก็ต้องหมดอยู่แล้วแหละเนาะ
โอเค
นี่เห็นไหมเห็นไหมมีแต่ของสีฟ้าทั้งนั้นเลย
อืมใช่
เดี๋ยวเรานะคะ ก็ต้องเลือก2อย่างออกก่อนนะคะงั้นโฟกัสเอาอันนี้ละกันที่อัพตัวละครที่อัพตัวละครออกนะคะ แล้วก็เป็นนี่บัตรตั๋ว
อือฮึ อืม
โฟกัสยืนยันการเอาออกเลยนะคะพี่ฟิล์ม
โอเคครับ
ไปเลยค่ะมาเดี๋ยวเริ่มจาก9เพชรก่อนเลยนะคะหมุนหมุนอย่างนี้ได้ไหมปึ๊บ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 
ครับผม เมาชีเมาชีเมาชี
ปึ๊บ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 ปึ้งอย่างนี้เลยได้ไหม
ลองดูที่ทำได้อะ
ออก ขออันแรกออกนะขอนะขอนะขอนะ
อาจจะหมดตู้
เริ่มเลยนะคะพี่ฟิล์ม9 เพชรค่ะ
ครับผม
จงออกจงออกจงออกเพียง
นี่เป็นคาถาของน้องโฟกัสนะครับผม
เฮ้ย โอ้
มีนี่ด้วยเอง
ยเกือบแล้วไอ้อันนี้เอาไปนั้นได้
อัพ skin
อัพได้
อัพเวล skin
ต่อไป 29 เพชรนะคะ
ครับผม
ไปต่อค่ะ
โอ้ย ไม่ได้
โอ้โห
เปิดได้เป็น skin ของอะไรอะ
24
เวียเดสอะ
สติงใช่ค่ะ24 ชั่วโมงนะ
24 ชั่วโมง
ไปต่อเอ้ยอันนี้แล้วอันนี้เลยได้ไหม ไม่อยากเหมาหมดตู้แล้วอ่ะ
น่าจะยากนะเนี่ยพิมพ์ว่า
อันนี้คือเหลือแต่ของสีฟ้านะคะเนี่ย
อืม
ไปต่อ
กระเป๋ากระเทศนะ อืมกระเป๋าไม่ใช่ลม
หมดตู้แน่โฟกัสบอกเลย
ไปโฟกัสหมดตู้เลยรออะไร
เดไป เฮ้ยได้กล่องมา
นั่นกล่องอะไร
หมุนต่อเลยไหมหรือว่าเปิด
เปิดก็ได้กล่องนี้คือกล่องอะไรอ่ะ
อ้ายได้5 อัน
อืม อ๋อกล่อง
ไป
ที่อัพ
ขอเธอนะ
น่าจะหมดตู้แหละโฟกัสพิมพ์ว่านะ
โอ้ย อย่าใจร้ายกับฉันเลย ต่อเลยนะคะ
ครับผม บอร์ดไป
นั่นแหละแล้วก็
เป๋า
ต้องออกกระเป๋า
หมดตู้ครับตามเคย
ไปค่ะหมดตู้นะคะตามเคยนะคะ
ก็คือโฟกัสอยากที่จะแบบว่าก้าวเพชรแล้วได้เลยใช่ไหมแต่ว่า
ใช่ค่ะไม่ได้
ไม่ได้
เอ้ยอันนี้ค่ะเลื่อนได้เลยวู
กลายเป็นเวล2
้ ใช่ค่ะไปเลยค่ะเย้ วู้
เรียบร้อยโอ้โห
ต่อเลยนะคะต้อง
อัพ skin ปืนใช่ไหมให้เป็นเลเวลสูงๆนะแต่ไม่รู้จะอัพได้เลเวลเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ใช่ ถ้าเกิดเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะ
โอเคโอเค
มาเดี๋ยวนี้นะคะเป็น530เพชรนะคะ
อือฮึ
โอเคโฟกัสกดเลยนะคะ
ครับผม
ไปค่ะ มาแล้วนี่นะคะ60พอดีเลยพี่ฟิล์ม
แล้วก็อัพเลยครับ
นี่นะคะเลเวล3ก็จะมีแบบปีกมาเพิ่ม
โอเค
โฟกัสอัพเลยนะคะพี่ฟิล์ม
ครับผม
วู้
อื
เย้
ม
ไปต่อไปเลเวล4นะคะใช้120นะคะ
120หินอัพใช่ไหม
โอ้
เขาเรียกว่าอะไร
นั่นแหละค่ะ
ครับ
โฟกัสกดเลยไหม
อือฮึ
โฟกัสกดเลยนะไป โอ้120มาแล้วค่ะไป
เลื่อนครับผมอืม
ต่อไปโอ้เดี๋ยวดูก่อนพอไหมเฮ้ยเอาไปเอาไหม
แล้วแต่ฮะ
โฟกัสกดเลยนะคะพี่ฟิล์มไป
ครับผม
อัพเลยค่ะ
เลื่อนครับ
วู้ โอ
อืม้
เฮ้ยอันนี้เท่เอฟเฟกต์สังหารนะคะ
อันนี้รู้สึกเอฟเฟกต์สังหารสังหาร
เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห
4,000 ขายนี้ด้วยเองอะ
อีกนิดเดียวเองอะ
พอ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 
โอ้โหอันนี้เยอะเกินไปนะคะโฟกัสก็อัพไปถึงเลเวลที่5นะคะ
ครับผม
เฮ้ยเลเวล5เดี๋ยวไปเยอะอยู่นะ
ครับผม
เดี๋ยวไปที่อาวุธก่อนนะคะแล้วก็ไปที่ AK
ก็ใส่ skin
นี่
หูอย่างเท่
เท่จัดประหลัดบอกนี่ถือแบบเข้ากันเลย
อือฮึ
มาเดี๋ยวโฟกัสไปแต่งตัวให้เข้าดีกว่าค่ะทุกคน
โอเค
โอเคค่ะเมื่อกี้นะคะโฟกัสนะคะไปสุ่มมานะคะโฟกัสก็ได้อันนี้มาด้วยนะคะเป็นโฟกัสได้เป็น airbot นะคะ นี
อัน่นี้เหรอ
มีสายฟ้าด้วยพี่ฟิล์มเท่มาก
อืมเท่อะเท่สวย
ใส่เลยนะคะ
กดเลยฮะ
ต่อไปนะคะเป็นร่มชูชีพเฮ้ยเท่นะ
เท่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 
เท่มาก โอเค ไปพี่ฟิล์มมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปลงเล่นคู่กันดีกว่าพี่ฟิล์ม มาเรียงค่ะพี่ฟิล์ม
เอามานะครับแป๊บนึงนะ
เอาหมดอะไรเดีย
แล้วแต่
ธรรมดาเนาะ โอ้พี่ฟิล์มมาแล้วเดี๋ยวกดเริ่มเลยนะคะพี่ฟิล์มให้พี่ฟิล์มเจอ
จัดไปฮะ
AK บอกโฟกัสด้วยนะคะ
ได้ครับผม
ไป เริ่มเกมแล้วนะคะ พี่ฟิล์มคะ
หืม
นำลงเลย
ไม่เป็นไรให้โฟกัสนำลงนี่แหละ
ลงเลยพี่ฟิล์ม
ลงลงก็ลง
<laughs> พี่ฟิล์มมีตาทิพย์ไหม
ไม่มีอะ
ตอนนี้กำลังลงนะคะ ลงไปเลยค่ะ ลงสู่พื้นนะคะ
ครับผม
ลงไปเลยค่ะ
<coughs> กระดูกคนซิมีไหมแถวๆเนี้ย เมากัดเมาล่ากันเลย
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี ฟิล์มโฟกัสจะลงบนหลังคา
อ้าว
นั่นไงโฟกัสว่าแล้ว โฟกัสว่าในนี้ต้องมีเหรียญแน่นอน
อือฮึ
พี่ฟิล์มเจอเหรียญสองไอ้บอม
อุ้ยการไม่เจอเอเค
จริงเหรอ
ใช่
ว้าว ว้าว
มาตรงนี้มาตรงฟิล์ม
มีกระสุนไหมพี่ฟิล์ม
มี
ไหนอะ
เนี่ย
ว้าว
อะไรอ่ะ
ได้แล้วอุ้ยสวย
โอ
นี่นะคะแบบเขาเรียกอะไรแบบมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาด้วยนะ
้ ใช่
โฟกัสจะลองไปหาคนก่อนนะ
<laughs> จริงเขาตายไหมเราเนี่ย
โฟกัสน่าจะตายอ่ะเฮ้ยโฟกัสเจอกระเป๋าสามเอามาพี่ฟิล์มกระเป๋าสาม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เนี่ยพอถือแล้วเท่เลยอ่ะ โอ้อย่างเท่อ่ะอย่างเท่อ่ะ
เราจะเข้าวงทันไหมเนี่ยโฟกัส
เราจะต้องลองดูเลยค่ะพี่ฟิล์ม
ไอ้การไม่เจอ AK เนี่ย
จริงเหรอ
เนี่ยตรงเนี้ยตรงฟิล์มเนี่ย
เอ้ย
จัดไป AK สองกระบอก
โอ้โหไม่ต้องหาเหรียญแล้วพี่ฟิล์ม
โอเคโอเค
มีคนขับรถแน่พี่ฟิล์ม
ทำไมอะ
นั่นไง อยู่สองคนเลยพี่ฟิล์ม
นี่เสียงเหรอเออใช่ เขาเข้าวงไปแล้วทำไงดีโฟกัส
เฮ้ย
การยิงเขาเลยเหรอ ตายไหมเนี่ย
เออดาวหนึ่งเหรอพี่ฟิล์ม
ใช่มีลาดโฟกัส
สุดยอดพี่ฟิล์ม
<laughs> อัด
เราต้องฆ่าอีกตัวนะพี่ฟิล์ม
ใจเย็นใจเย็นโฟกัส นี่เรา
อันนี้ไงนี่ เขาโผล่มาแล้ว
โฟกัส ใจเย็นนะ
โฟกัสไปกับพี่ฟิล์มด้วยโฟกัสตาย
อันนี้เราต้องค่อยๆค่อยๆเขาเรียกว่าเราเป็นสายแบบว่า
สายหมอบ
ฮะ
นั่นไงนั่นไงเขาเก็บของเพื่อนอยู่เมื่อกี้
อะไร ถ้ายิงได้ก็ยิงเลยกัน
เขาเก็บของเพื่อนอยู่ โอ้เขาตั้ง ice wall ด้วยพี่ฟิล์ม
อือฮึ
โอเคโอเค อ้าวเขาหายไปเฉยเลย
กัสเราต้องเข้ารีบเข้าบ้านแล้วโฟกัส
พี่ฟิล์ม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 
เฮ้ยมีคน เขายิงกัสเหรอ
เขายิงโฟกัสเขายิงโฟกัส นั่นไงเขามาแล้ว เขาหายไปแล้วพี่ฟิล์ม
นี่อยู่แถวนี้ อืม
เฮ้ยพี่ฟิล์มโฟกัสขอปั๊มยาก่อนอยู่เป็นเพื่อนโฟกัสก่อน
กัสหยุดกัสปั๊มยาในบ้านสิ
โฟกัสปั๊มอยู่เนี่ย
โอเค
พี่ฟิล์ม
ไปแล้วโฟกัส
นั่นไงเขาอยู่นี่ คนเมื่อกี้
กัสเร็วมาช่วยกันยิง
ดาว เออสุดยอดพี่ฟิล์ม
ไปเร็วรีบรีบกลับดู
เฮ้ยพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มมีตัวพี่ฟิล์มโฟกัสขอปั๊มยาก่อน
ไอวอลโฟกัส
พี่ฟิล์มเอาเลยพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มเราโฟกัสกันนะ
การเข้าวงกันดีกว่า
เดี๋ยวได้แล้วนึง เขาอยู่ไหนอะ
เขาอยู่ในบ้านกันอะ
โอเค
เราเข้าวงกันดีกว่าโฟกัสเดี๋ยวไปดัก
ไปดักรอในวงเนาะ
อืม คัสมีคนยิง
เอาแล้วพี่ฟิล์มเอาแล้วเอาแล้ว มา เจ๊เคของหนูเลยไหมแป๊บนึงนะพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มเพิ่งยิงพี่ฟิล์มหลบไปก่อน
กัสเราเข้าวง
เดี๋ยวนะพี่ฟิล์ม
เดี๋ยวเราจะฝ่าดงองอาจหรือว่าเราจะบวกกับเขา
เราจะบวกกับเขา โอ้โหด้วยวอลเขาดิ พี่ฟิล์มหลบมาก่อน เฮ้ย พี่ฟิล์มมาพี่ฟิล์มมานี่
ไปไหน
มาชุบโฟกัสไง
กัสชุบไม่ได้
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่ฟิล์มเหลืออีก2 คนเองพี่ฟิล์มมาเร็ว
กัสแป๊บนึง
นี่พี่ฟิล์มมาหลังต้นไม้เลย มียาไหมพี่ฟิล์ม
มีมานี่มานี่มานี่
โอเคพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มมียาเหลือปะน่ะ
ไม่เหลือแล้วแต่ว่าเราต้อง
เฮ้ยพี่ฟิล์มเหลืออีก1 คนพี่ฟิล์ม
ใช่เหรอ
ใช่ เขาอยู่นอกวงแน่เลยอะ
เจอแล้วนอกวง
นั่นไงนั่นไงโฟกัสขอโฟกัสขอ เฮ้ยโดนไปแล้วว่ะนั่นไง มาพี่ฟิล์มมา ไปชาร์จได้ไหม
<coughs> ใจเย็น
พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มมองมาแล้วพี่ฟิล์ม
อือฮึ
ฟิล์มเข้าวงพี่ฟิล์ม
เราได้เปรียบเราได้เปรียบโฟกัส
นี่พี่ฟิล์มเขากำลังมานะ เฮ้ยชาร์จเลยแป๊บนึง ยิงไอ้วอลก่อน
ฮะ
ยิงไอ้วอลเขาเอาพี่ฟิล์มโฟกัสไม่มีกระสุนแล้ว
กระสุนเหรอ
กระสุนมีไหม
ไม่มีแล้วอ่ะ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้คือ
นี่เดี๋ยวจะโฟกัสนี่เอาปืนไปเลย เข้ามาแล้วโฟกัส
โอ้
อุ้ยหืม
พี่ฟิล์มชาร์จแล้วพี่ฟิล์ม
ก็ไม่ต้องเล็งโฟกัสไม่ต้องเล็ง สวย <coughs>
เย้ ชนะแล้วค่ะทุกคน
นี่คือเรารอแคมป์เลยนะ
ใช่วู้
คิวไปกี่ตัวเอง
โอ้ยสองเท่ากันเลย
เอาคิวไปแค่สองเอง
เย้ สำหรับคลิปวันนี้นะคะโฟกัสว่านะ skin ปืนแบบสวยมากๆเลยนะคะ
ใช่
โอ้โหแต่เสียดาย
ทำไมฮะ
ไม่ถึงเลเวล7เอ้ยโฟกัสว่าคลิปหน้าอาจจะมีถึงเลเวล7ก็ได้อาจจะมาอัพอาจจะมาอัพ
เหรอ
ใช่
<coughs> คืออยากเอาไปถึงเวล7เลย
ใช่ค่ะโฟกัสอยากได้ท่าทางด้วยและอยากได้แบบ skin
ท่าทางเป็นไงไหนโฟกัสนี่เรายังไม่ได้ท่าทางเหรอ
แบบนี้ ใช่ค่ะตอนนี้อีก2เลเวลเองโฟกัสจะได้ท่าทางแล้วนะ
ก็คือต้องเวล7ถึงจะได้ท่าทางใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้มันใช้อะไร
อ๋อ 400 อ่ะ400 4,000 เพชร
4,000 ไงเอ้ยไม่ใช่นั่นแหละ 4,000 เพชรแต่โฟกัสมี 3,000 3,000 3,000
3,917เพชร
ใช่ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะเอ้ยโฟกัสว่าเลเวล5ก็สวยแล้วนะ
อือฮึ
คลิปนี้นะคะก็ มีเพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืม
ใช่ครับ
กดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้พวกเราทั้งสองคนด้วยนะคะ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย